สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ไอเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรถ Honda City ปี สองพันสิบ นะคะ จะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะ ไฟด้านหน้าจะเป็นไฟแบบไฮโดรเจนนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ ส่วนด้านข้างของเรานะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟด้านข้าง ไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ ล้อก็จะเป็นล้อแบบอลลอยขอบ สิบห้า ค่ะ ไปดูข้างหลังตัวรถกันเลยนะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี ค่ะ เรามาดูท้ายรถกันเลยนะคะ ท้ายรถกว้างนะคะสำหรับคนที่ชอบออกทริปหรือว่าไปเที่ยวก็สามารถใส่สัมภาระได้เยอะมากเลยค่ะ เราไปดูข้างในตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับภายในตัวรถนะคะ เบาะจะเป็นแบบเบาะหนังนะคะ ส่วนเกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ อ่าสำหรับ เครื่องเอตัวเครื่องนะคะ ก็สามารถฟัง เอ็ม พี สาม เล่นวิทยุได้หมดเลยนะคะ สามารถเสียบ ยู เอส บี ก็ได้ แอร์ปรับได้สี่ระดับนะคะ เย็นมากเย็นสบายค่ะตัวนี้ ค่ะ ในส่วน ในส่วนของเลขไมล์นะคะ เลขไมล์เครื่อง ตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งแสน สามหมื่นห้าพันสามร้อยสามเท่านั้นเองนะคะ ไปเราไปดูเครื่องยนต์กันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สี่สูบ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะคะ เครื่องแรงค่ะ ตัวนี้ออกตัวก็แรงพอสมควรเลยค่ะ ที่สนใจนะคะ รถคันนี้ราคาจะอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย นะคะ ค่างวดจะอยู่ที่ หกพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับใครที่สนใจสามารถทักเข้ามาที่เพจประเสริฐผลยูสด์คาร์สาขาหนองเม็ก หรือว่าติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง แปด เซลล์อายินดีให้บริการค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ